นี่หยุดนะหยุดได้แล้วพอได้แล้ว ฉันสั่งให้หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดทำไม ฮะ ไม่ต้องหยุดจัดมันให้หนัก
ไม่ ปล่อย
เยาวยอด แกดูให้เต็มตาอัดมันให้หนัก ลูกของฉันจะได้รู้ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ
ปล่อย ปล่อย หยุดหยุดปล่อยเดี๋ยวนี้
เยาวยอด
ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาเดี๋ยวนี้
เยาวยอด
ปล่อยเดี๋ยวนี้ฉัน
เยาวยอดแกเป็นลูกของฉัน แกเห็นไอ้เด็กข้างถนนมันสำคัญกว่าพ่อหรือยังไง ได้ มาดูกัน ระหว่างพ่อกับลูก ใครมันจะใจเด็ดกว่ากัน
อย่าพอแล้ว หยุดพอแล้ว พอแล้วพอยอดยอมแล้ว
ไม่คุณยอด คุณยอดอย่ายอม
ยอดขอชีวิตเขาได้ไหม ยอดขอชีวิตเขานะพ่อ แต่ยอดจะยอมพ่อทุกอย่าง
คุณยอด คุณยอดอย่ายอม ผมยอมทุกอย่างเพื่อให้คนเป็นอิสระ แต่คุณอย่าไปยอม
พ่อ ยอดสัญญานะคะ ว่าชาตินี้ยอดจะไม่เจอเขาอีก ยอดสัญญา ยอดสัญญาจริงๆ ปล่อย ปล่อยเขา ทุกอย่างมันจบแล้ว
ไม่ดื้อไม่สนกับพ่อตั้งแต่แรก มันก็จะได้จบสวยๆนะลูกนะ หนูจำวันนี้ให้ขึ้นใจ ว่าอย่าคิดวัดใจกับคนอย่างพ่ออีก
ยอดมันโง่เอง ยอดรู้แล้ว ว่าการเป็นลูกสาวของเจ้าสัวเนี่ยมันต้องทำตัวยังไง ยอดไม่ควรที่จะไปเกลือกลัว กับพวกข้างถนน ยอดจะไม่ดื้อกับพ่ออีก
คุณยอดคุณสัญญากับผมแล้วว่าเราจะไปด้วยกัน
เรื่องระหว่างเราเนี่ย มันจบแล้ว ชาตินี้ ก็ยังไม่ได้เจอกันอีกเลย ไปกับพ่อ
ยอด คุณอย่ากลับไปอยู่กับความสุขปลอมแบบนั้นอีกเลยครับ
เยาวยอด
ฉัน
เอาดูยอดออกไปเอาตัวไป
ฉัน
เอาขึ้นรถแล้วนั่งประกบด้วย
ไม่
ออกไปแล้วสิ
ไม่ ฉัน ฉันไม่
BUGABOOINTER